ปีนี้ใส่ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าประมาณแปดไร่เด้อจ้ะ ทุกปีบ่งาม บ่งามคือปีนี้ ปีนี้ถือว่า น้ำพอดี แล้วก็ มีเงินซื้อปุ๋ยหว่านนำแหน่ ข้าวก็เลยเป็น เป็นงามเป็นพอได้ ทั้งเบิด ประมาณแปดไร่ ทุกปีบ่ได้ข้าว เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งแล้งแหน่ สองก็ บ่มีเงินซื้อปุ๋ยนำ แต่ว่าปีนี้ถือว่าโชคดี หลายหลายแนว เทิงมีน้ำมาแต่หัวปี ปีนี้บ่รู้ว่าสิได้เท่าใด เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ อัปโหลดลงในช่อง ติดตามฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับให้นำแหน่ เป็นช่องน้อยๆ ช่องเล็กๆน้อยๆ เฮ็ดในสิ่งที่รัก เพราะว่าบ่รู้ว่าสิ เฮ็ดหยัง เราเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาเลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เฮ็ดข้าว มีแนวสิถ่ายให้ลงถ่ายให้เบิ่งก็คือ การเฮ็ดนา กอไผ่ก็หลายหลาย ยามนั้นก็ได้กินหน่อ อาหารอยู่ในดิน เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเบิด ประมาณแปดไร่เลยจ้ะ พูนอีกไร่หนึ่ง บ่รู้ว่าปีนี้สิได้เท่าใด แต่ว่าปีที่แล้วแล้ง บ่ประสบความสำเร็จ ปีที่แล้วใส่สองไร่ ไร่นี้กับไร่พู้น เริ่มแรก ปีนี้ก็เลยใส่เพิ่ม อีก เพื่อสิได้ขาย ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ารถเพิ่นว่าเพิ่นสิมาให้วันศุกร์ บ่ได้อัดวิดีโอยาวไว้ ก็เลยอัดไว้ นั่นอีกไร่หนึ่งคือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อันนี้ข้าวคุณเตี้ย บ้านแก่น้ำหมู่ ว่าสิเกี่ยวมือ เกี่ยวมือเอา เพื่อสิเฮ็ดพันธุ์ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ เอาไปใส่ไร่ตะเวนตก เอาใส่ใส่ทางหัวนาทางบุญ เพราะว่ามัน มันล่ม แม้แต่ไร่นี้ก็ล่มหลาย สูบน้ำออกเมื่อวาน อันนี้ขนาดสูบน้ำใส่บกเบิดแล้วจ้ะ ไร่นา บ่สามารถเก็บน้ำได้ไร่นี่ สูบหน่อยสูบหลายน้ำหน่อยน้ำหลาย เราก็ใช้เวลาบ่พอสองมื้อเราก็บกเบิด สั้นจบคลิปคลิปเพียงส่ำนี้แล้วจ้ะ ไปพ้อกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีจ้า